กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยดูเมกดูโกล กานิเย่เมนดับเบิลไวท์ดูโอโฟม
โอ้โหและแล้วก็ได้เวลาแห่งความมฤหารระดับกระบี่มือหนึ่งกันอีกแล้วครับขอประเดิมด้วยความมันระดับอินเตอร์ที่หาดริ้นเกาะพะงันครับ
ฮะเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะ
Yes
พะงันเนี่ยน้องจำได้ว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะคะเคยมีกระบี่มือหนึ่งของเราเนี่ยมาออกรายการแล้วตั้ง2เรื่องไม่ว่าจะเป็นดีเจปาร์ตี้ฟูลมูนหรือว่าควงไฟอินเตอร์นี่ยังมีอีกเหรอคะ
นั่นพี่จะไปพูดอะไรแบบนี้นะรู้ไหมว่าคนเก่งคนมากความสามารถระดับแจ่มๆที่เกาะพะงันนี่ยังมีอีกเพียบนะเพราะเรื่องที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับคือทีมกระโดดเชือกไฟที่โหดที่สุดดุที่สุดบ้าพลังที่สุดในประเทศ
มือหนึ่งในดวงใจ
ณหาดแห่งนี้ยังคงมีไฟ ไฟของกระบี่มือหนึ่งที่ไม่เคยหลับไหล ไฟที่บังเกิดจากความสามารถระดับที่คาดไม่ถึง กิจกรรมสุดอึ้งบนพื้นทรายหาดริ้นในฟูลมูนปาร์ตี้ เพราะนี่คือเชือกไฟนรก
ผมว่าไฟมันให้ความสุขแล้วก็ความจริงใจ ถ้าเรากลัวในสิ่งที่เราทำมันก็ไม่สำเร็จ
กระบี่มือหนึ่งเจาะเวลาย้อนไปเมื่อ3 ทศวรรษที่แล้วที่นี่หาดริ้นเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ที่ในทุกๆค่ำคืนของพระจันทร์เต็มดวง จากนักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆที่มารวมตัวกันสังสรรค์บัดนี้ที่นี่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปาร์ตี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งระดับโลก หากจะถามว่าความลับของงานนี้คืออะไรง่ายนิดเดียวครับนี่คือต้นตำรับปาร์ตี้ฟูลมูนของแท้แห่งแรกในโลกได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวกว่า 30,000 คนจัดขึ้นทุกเดือนเดือนละ1 ครั้งกว่า 90% ล้วนเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมันคือศูนย์บัญชาการของคนรักสนุก และหากคุณยังไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นเราขอท้าให้คุณมาสัมผัสที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิต สวัสดีครับตอนนี้กระบี่มือหนึ่งของเราอยู่กันที่บรรยากาศงานปาร์ตี้ยามค่ำคืนบนหาดริ้นเกาะพะงันที่นี่เต็มไปด้วยงานปาร์ตี้สีสันและกิจกรรมอันหลากหลาย แต่กระบี่มือหนึ่งของเราวันนี้จะพามาพบกับ ไฟ แต่ไฟจะเล่นอะไรนั้นสนุกสนานแค่ไหนหวาดเสียวตื่นเต้นอย่างไรต้องติดตามชมกันให้ได้ ไฟ นี่คือการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ความร้อน และออกซิเจน บังเกิดเป็นพลังงานอันมหาศาลที่ปลดปล่อยออกมา มืออาชีพถอยไปจัดไปออเดิร์ฟง่ายๆสไตล์อันเสี่ยวอ้วน แหม ผมเก่งไหมล่ะครับคุณผู้ชม ด้วยขนาดของเชือก ใหญ่เท่าลำแขน สองแรงเหวี่ยงสุดกำลัง เราร้อนเปลวไฟกว่าพันองศาเชือกไฟกับมนุษย์ที่บ้าคลั่งพวกเขาดุ พวกเขาซ่า และกล้าท้าว่าข้านี่แหละ Drop in Bar Team จัดของจริงพันดุสไตล์ Drop in Bar นับเป็นเวลานานกว่าทศวรรษแล้วล่ะครับที่พวกเขาแก๊งเชือกไฟบรรลัยกันได้สร้างสีสันให้กับหาดทรายแห่งนี้ ว่ากันว่าเขาดุโหดพร้อมชนกับเชือกไฟทุกสำนัก ขุนพลประจันบานทั้งสามภูมิใจเสนอโดยแคปล่าเจ้าแห่งความเร็ว สอนรามขาใหญ่จอมโหด และกาล่ายอดลีลาท้าไฟ แสงที่ลุกโชน ความร้อนอันมหาศาลที่ปลดปล่อยออกมามันคือปฏิกิริยาเคมีที่มวลมนุษย์เรียกมันว่าไฟ เริ่มที่แคปล่า ว่ากันว่าเขาคนนี้คือเจ้าแห่งความเร็วเด็กหนุ่มหัวใจฟูมูลกับเทคนิคท่ากระต่ายขาเดียว ขวาบ้างซ้ายบ้างเน้นการถ่วงน้ำหนักที่ขาข้างใดข้างหนึ่ง กระโดดเบาๆช้าๆ เร็ว เร็ว หรือจะให้เชือกไฟเคลื่อนที่แบบนี้ เขาคนนี้ก็ขอท้าถ้าใครกล้ามาดวลกัน แม่คุณผู้ชมครับนอกจากลีลาพื้นฐานที่พวกเขากระโดดกันได้แล้วเนี่ยยิ่งดึกยิ่งมันก็ยิ่งเร้าใจแต่ละคนก็เริ่มโชว์ลีลาเด็ดๆกันออกมาแล้วล่ะครับจะเป็นลีลาแบบไหนผาดโผนเร้าใจตื่นเต้นยังไงไปชมพวกเขากันเลยครับ จัดให้หนักคูณ10ขาใหญ่จอมโหดคนนี้นามว่าสอนราม กระโดด หมุนหมุน แล้วก็หมุน ดับไฟให้สนิทแล้วอยู่ในท่าเตรียม 3 2 วิดพื้น ตีลังกา ย่อตัวลงพร้อมกระโดดให้เชือกหมุนไป360องศารอบทิศทาง โอ้ my god มันเร็วมาก อัตราดีกรีแรงพุ่งทะยานนี่คือ ไฟพอยต์ ลีลาการควงลวงตาเหมือนว่าโซ่กำลังไขว้กัน เทคนิคกระต่ายขาเดียวควงหน้า หลัง ตวัดให้โซ่พันกันแล้ว พ่นไฟ นี่แหละครับลีลาอันเร่าร้อนของมนุษย์ที่มีสมญานามว่าขาใหญ่จอมโหด ชมชัดๆมันคือความเจนจัดที่ฟิวชั่นกันอย่างลงตัว ของคน กับ ไฟ บทสรุปเชือกไฟบรรลัยกัน หากนิยามเปลวเพลิงนี้เป็นขุมนรก เขาคนนี้เกิดมาเพื่อสยบซาตาน กาล่า ยอดลีลาท้าไฟ เขาตัวเล็ก คล่องแคล่ว สร้างสรรค์ เขากล้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าและเขาก็ทำมันได้ และในขณะที่มือขวาควงกระบอง มือซ้ายสะบัดโซ่ ขาทั้งสองของกาล่ากำลังกระโดด เปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำอยู่รอบตัวมันไม่ได้ทำให้เขาได้รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย เขายิ้ม เขากำลังจะ หาจังหวะแล้ว โยน
ถ้าคนเรากลัวไฟ เหมือนไฟอย่างเงี้ยครับคือถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไม่กล้าจับเพราะว่ามันเป็นไฟร้อนแต่พวกผมไม่ได้กลัวสำหรับไฟเลย เพราะว่าไฟถ้าเรามันแตะตัวเรานิดเดียวเราคิดว่าไม่มีความหมายแต่ถ้าการโชว์ไฟแล้วให้คนอื่นมีความสุขผมว่า เท่นะพี่
แสงสลัวของไฟอาจจะสวยงามและส่องสว่างได้ในยามค่ำคืน หากแต่ใครได้สัมผัสมันใกล้จนเกินไปมันจะร้อนระอุและแผดเผาทุกอย่างได้ดังนั้นจงจำไว้ หากไม่แน่จริงอย่าเล่นกับไฟ เพราะไฟไม่เข้าใครออกใคร ขึ้นอยู่ที่ใครจะควบคุมมันได้ไฟก็พ่ายไร้ซึ่งความเป็นไฟ
ยิปปี้
สุดยอดไปเลยอะว่าแต่พี่คมสันคะนี่เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของทีมกระโดดเชือกไฟผ่านรายการโทรทัศน์ในเมืองไทยหรือเปล่าคะ
ครับ แน่นอนที่สุดครับเปียกครับรายการแรกและรายการเดียวครับเพราะว่าความสามารถระดับนี้นะต้องกระบี่มือหนึ่งเท่านั้น
ขอตบมือดังๆเลยละค่ะให้ทั้งทีมกระโดดเชือกไฟนะคะและทีมงานรายการกระบี่มือหนึ่งที่ไปสืบเสาะหายอดคนค่ะมานำเสนอน่าสนใจมากจริงๆอ่ะ
ใช่แล้วนะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับคิดว่าคุณมีความสามารถที่เก่งกว่าหรือว่าเจ๋งกว่าสิ่งที่คุณเห็นในรายการของเราเนี่ยนะครับอย่ามัวแต่นั่งพิมพ์เป็นมนุษย์คีย์บอร์ดนะครับท้าเข้ามาที่รายการของเราได้เลยครับเพราะว่าถ้าคุณเจ๋งจริงเนี่ยเราจะบุกไปหาคุณ
กระบี่มือหนึ่ง